เป็นถึงดาราเป็นคนของประชาชีไปไหนก็มีแต่คนรุมล้อมไม่รู้จะเบื่อกันบ้างไหมแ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 หมฟรุ้งฟริ้งกิ่งกล่องแก้วแบบนี้อยากรู้จริงว่าเวลาไปไหนมาไหนเคยปลอมตัวมิให้ใครรู้บ้างไหม
อำพรางเลยเหรอครับไม่นะครับเราออกไปสมมติเราไปทานข้าวเรามีเวลาว่างระหว่างงานอย่างเงี้ยครับไปทานข้าวอย่างเงี้ยครับเราก็เหมือนเราทำตัวปกติมากครับเราแต่งตัวยังไงเราก็แต่งอย่างนั้นนะครับผมแต่ว่าอาจจะว่าออกไปแล้วก็โอเคมีคนยิ้มให้มากขึ้นหรือว่ามีคนอย่างนี้เราก็แค่ทักทายครับ
ก็เหมือนกันครับก็คือไม่ได้ปกปิดอะไรครับก็คือแต่งตัวออกไปก็เราแต่งตัวแบบเราอยู่แล้วคือออกไปก็แว่นตากันแดดหนึ่งอันแจ็คเก็ตหนึ่งตัวแบบกางเกงยีนรองเท้าอะไรเงี้ยเสื้อยืดอะไรเหมือนเดิมครับทำทุกอย่างเหมือนเดิมแต่เพียงแต่ว่าเราระวังตัวมากขึ้นแล้วก็มีคนรู้จักเรามากขึ้นแบบเราก็ยิ้มรับกับทุกคนมากขึ้น
ครับ
<laughs> ให้มันได้งี้สิสมแล้วที่ประชาชีเขาโหวตให้
อ้าว ว้าวมายา